พี่นิว ถามถึงประสบการณ์ความแซ่บในครั้งนี้ค่ะ เริ่มเกิดขึ้นได้ยังไงอะไรยังไง
ค่ะ ค่ะ วันนี้นะคะทาง ซี พี ก็เชิญชวนแฟนๆนะคะมาร่วมประสบการณ์ครั้งแรกในประเทศไทยนะคะกับ ซี พี โบโลน่าพริกนะคะเปิดประสบการณ์ ห้า มิตินะคะก็เป็นเรียกว่าเป็นครั้งแรกในประเทศไทยเลยค่ะ
ค่ะสำหรับพีพีบ้างเราได้มาร่วมงานกับทาง ซี พี ค่ะ
ครับก็ดีใจนะครับได้มาร่วมงานกับทาง ซี พี Bologna นะครับผมทุกรสชาติเลยนะครับแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยความแซ่บก็จะเป็นเอ่อตัวรสพริกนะครับผมก็อยากให้ทุกคนไปลองกันนะครับเป็นเนื้อหมูผสมเนื้อไก่นะครับผมรับรองว่าเด้งแน่นแน่นอนครับแล้วก็เดี๋ยวหลังจากจบเวทีนี้พี่นิวก็จะไปเปลี่ยนเป็นชุดเซ็กซี่สุดแซ่บครับ
ถามถึงตัวโฆษณาบ้างค่ะพี่นิวเมื่อกี้ อยากให้พูดถึงตัวโฆษณาค่ะ
ค่ะ อ๋อค่ะก็ครั้งนี้นะคะก็อย่างตะกี้ที่เล่าไปนะคะก็เป็นประสบการณ์ครั้งแรกในประเทศไทยนะคะที่เรามาทำเอ่อโฆษณานะคะที่เป็นแบบ ห้า มิติเลยนะคะเพราะว่าจุดเด่นของสินค้านะคะ ซี พี โบโลน่าพริกเนี่ยก็คือมีความแซ่บ
ครับ
นะคะแซ่บมากๆแล้วก็รสชาติเนี่ยแบบว่าอร่อยมากๆเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยมีการทำสื่อโฆษณานะคะที่เรียกว่าเป็น innovation เนาะซึ่งเราก็เคยเอ่อเราก็ได้มีสื่อโฆษณานอกบ้านนะคะที่เป็น สาม มิติมาแล้วนะคะแล้ววันนี้เนี่ยเราก็จับมือร่วมกันกับโรงหนัง เอส เอฟ นะคะที่เราเปิดประสบการณ์เอ่อสื่อโฆษณาแบบ เอ เอส เอ็ม อาร์ นะคะที่มีน้องพีพีนะคะมาแสดงความอร่อยความน่ารับประทานร่วมกับ
ครับ
ซี พี โบโลน่า ก็เรียกว่าประสบการณ์ทะลุ ห้า มิติกันเลยทีเดียวค่ะ
ครับผม
อยากให้พีพีฝากถึงตัวผลิตภัณฑ์นิดนึงค่ะ
ครับก็เอ่อแป๊บนึงนะช็อตครับยังไงก็ฝากด้วยนะครับ ซี พี Bologna ครับผมก็ใครอยากจะมาสัมผัสประสบการณ์ ห้า มิตินะครับผมรับรองว่า ซี พี Bologna เนี่ยตอบโจทย์แน่นอนครับแล้วก็ยังไงฝากด้วยนะครับเอ่อเขาบอกว่าน้องๆในตู้เนี่ยเขาหนาวกันหมดแล้วอยากให้แบบรับกลับบ้านกันสักนิด
เห็นเห็นเห็นว่าตอนแรกพี่พียังไม่เคยกินกับเครื่องดื่มพอมากินกับเครื่องดื่มแล้วเป็นไงบ้าง
ก็เป็น combination ที่ดีครับผมยังไงคือตัวตัว ซี พี Bologna เนี่ยมันทำได้หลายแบบแล้วคือจะฉีกซองอุ่นเวฟแล้วกินกับเครื่องดื่มเลยก็โอเคครับผมเป็นแบบเป็นแบบคู่กับเครื่องดื่มได้ดีครับผมหรือว่าอย่างที่พี่ชอบอย่างเงี้ยพี่จะใส่แบบ air fryer หรือว่าแบบไปทำอาหารอย่างอื่นก็ได้หมดเลยครับผม
งั้นให้ฝากแล้วกันผู้บริหารฝากอีกทีหนึ่งครับผม
ค่ะสุดท้ายนี้นะคะก็อยากจะเชิญชวนนะคะเปิดประสบการณ์นะคะท่านใดที่ยังไม่เคยลองนะคะก็คือดื่มเมื่อทานเครื่องดื่มเมื่อไหร่นะคะก็อยากให้นึกถึง ซี พี โบโลน่าพริกค่ะเข้ากับทุกเครื่องดื่มอร่อยแน่นอนค่ะ
ครับ
ขอบคุณ
ค่ะยังไงขอบคุณพี่นิวนะคะขอบคุณพี่นิวก่อนค่ะน้องพี่ยังอยู่บนเวทีก่อนนะคะขอบคุณพี่นิวค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ ได้ครับ
พี่ไม่ต้องใช้